สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้นี่ก็มาถึงสวนยางแล้วนะคะ หลังจากที่ดูวัวเสร็จนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาตัดแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่ามันแตกออกนะคะ แต่ว่าพามาชมมันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ สวนมันนะคะ ค่ะ สามไร่นะคะ ไม่รู้ว่าราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคไหมปีนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ฉีดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนมันสามไร่นะคะ ค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ราคาบาทห้าสิบหรือสองบาทนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่นี่ ปีนี้ไม่รู้ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็นี่ทำไม่เยอะนะคะ สามไร่เนาะ ค่ะ ก็มารอติดตามชมว่าจะได้กี่ตันนะคะ ปีที่แล้วได้เยอะอยู่นะคะ สิบ สิบกว่าตันนะคะ ค่ะ ประมาณรถอีแต๊กเนาะก็ห้านะคะ ห้าสองเป็นสิบ สิบ ประมาณสิบสองตันนะคะ ที่ทำปีค่ะ ปีนี้เนี่ยมา มาดูก่อนนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่ ค่ะ วันนี้นะคะ นี่ก็จะพามาตัดกิ่งนะคะ ตอนวันนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กรรไกรค่ะ เหมือนที่คุณนาว่านะคะ แล้วก็จะไปแต่งกิ่งด้วยกัน เมื่อวานนี้นี่ทำมาสี่ห้าหกแถวนะคะ ก็เหลืออีกไม่เยอะเนาะค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็นสิบแปดแถวนะคะ ค่ะ เราก็จะเตรียมตัวนะคะ เนาะ ไปลุยกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาชมนะคะ ค่ะ เราแต่งตัวแล้วก็จะไปลุยยางกันนะคะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปลุยกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาซ่อมนะ ไปดูต้นยางกันนะคะ ถึงแถวไหนเนาะเมื่อวานนี้นะคะ นี่หมายไว้อยู่นะ โอ้ แถวนี้ แถวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องให้ชมนะคะ ค่ะ ถึงแถวนี้นะคะ สองแถวนี้เนาะ นี่ไงคะ เจอแล้ว เราก็ จะแต่งกิ่งนะคะ ใช้กรรไกรตัดเนาะ อืม ค่ะ นี่ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ อืม อืม ค่ะ เมื่อวานนี้ใช้มือ น้าบอกว่ามันจะเป็นรูนะคะ ค่ะ ร้อย ไปทีละสองแถวนะคะ มันจะได้เสร็จเร็ว <laughs> เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมต้นยาง ค่ะ กลับกล้องให้ชมนะคะ ต้นยาง อาจจะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่นะคะ นี่เราใส่ปุ๋ยเท่ากันนะคะ แต่ว่าต้นมันอาจจะไม่สมบูรณ์เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาใส่ต้นที่มันไม่ขึ้นเนาะ เว้นระยะห่างก่อนนะคะ สักสองอาทิตย์ หรือหนึ่งอาทิตย์ประมาณนี้ หรือไม่ก็ดูกิ่งก่อนนะคะ มีไหม แถวนี้มีไหม มีไหม แถวนี้มีหรือเปล่า ยิ่งถอดยอดดีนะคะ ก็ยิ่งแตกดีนะคะ นาว่าเนาะ เราต้องคอย ดูนะคะ ที่จริงนี้ก็ดูนะคะ แต่ว่าดูไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ ที่แต่ง อืม แต่ว่านี่ดูไม่ทั่วนะคะ ทีนี้นี่จะดูให้ทั่วๆนะ เรียบร้อย อืม เดี๋ยวแถวนี้ เป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวต้นนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นิดหมายไว้อยู่ ไปดูก่อน โอเคไหม พอขึ้นอยู่นะ อืมต้นนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ใหญ่ อืม อันนี้ยังไม่แตกยอดใหญ่กำลังจะแตกเนาะ ค่ะเราไม่ให้แตกเลยนะคะ <laughs> จิ้มออกเลยนะ <laughs> ค่ะ มันก็จะเหลือแต่ต้นที่นิดไม่เห็นเนาะ ที่พลาดเนาะค่ะ ที่ นี่ค่ะอ่อนๆ แถวนี้ก็จะมีหญ้า เพราะวันนี้เอาหญ้าไว้ให้วัวนะคะแถวนี้ ไม่ได้ฉีดเนาะ เอาหญ้าไว้ให้วัวด้วย อืมต้นนี้ไม่ค่อยขึ้นเลย อืม ต้นนี้ไม่ค่อยขึ้นเนาะ เนี่ยหญ้าขึ้นเต็มเลย อ๋อ มันจะขึ้นแบบนี้มีตัวรีออก มันจะไม่ขึ้นนะคะมันจะออกข้างๆเราไม่ให้มันขึ้น เราต้องให้มันขึ้นข้างบน โอ้ขนาดมาบ่อยนะขนาดเลาะ เลาะเกือบทุกวันเนาะเลือกอาทิตย์หนึ่งเนาะ ยังมีเลย อืม เนี่ย อืม ฝั่งนี้นี่จ้างเขาฉีดยาไปเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉีดยาไปแล้วฝั่งนี้ แต่ ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดนะคะ ฉีดเอาไว้เกี่ยวให้วัว ค่ะ ที่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกต้นนะคะ ที่นี่ตัดเนาะ แต่ว่า ก็ โชคดีนะคะ ที่คุณน้าแนะนำให้ใช้กรรไกรเนาะค่ะ มันก็จะได้ไม่เป็นแผลใหญ่เนาะค่ะ มันจะได้ไม่เป็นหลุมนะคะ เวลาต้นยางใหญ่มันกรีดมันจะลำบากนะคะนาว่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ